วันที่ 21 เมษายน 2567 สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาพูดในคลิปหัวข้อเรื่องประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับ เทวดาแล้วก็พระเจ้านะครับ EP 03 นะครับ EP 02 นี่เป็นเรื่องของเดียรถีนะครับ EP 03 ก็จะเป็นเรื่องของเทวดาและก็พระเจ้าต่อนะครับ เพราะว่าความคิดมันกำลังแล่นนะครับอยากจะให้พูดให้จบๆไปเลยมันจะได้เป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็จะมาเริ่มเรื่องเลยนะครับคือลุงเคยพูดไปใน EP 01 เกี่ยวกับเรื่อง ปางอวตารของพระนารายณ์ EP 0102 นะ บางท่านอาจจะสงสัยว่า เอาแล้วลุงเชื่อได้ยังไงที่รู้เห็นมาเนี่ยไม่ว่าเป็นพระนารายณ์จริงๆต่างๆลุงก็จะบอกว่าอย่างนี้นะครับพระนารายณ์ท่านเองท่านก็ รู้อยู่ว่าลุงไม่เชื่อ นะใน ขั้นตอนสุดท้ายของการสนทนาเนี่ยท่านก็ถามว่า เจ้า ต้องการสิ่งไร ขอให้บอกมา เราจะประทานพรให้ พรของเราเนี่ยอาจจะเป็นความจริงอาจจะเป็นจริง นะครับลุงก็บอกว่า ตอนนั้นลุงกำลังเดือดร้อนเรื่องค่าใช้จ่ายในครอบครัว รายได้เงินเดือนประจำมันไม่พอ ลุงก็บอกว่าลุงอยากได้งานพิเศษทำ นะครับพระนารายณ์ท่านก็บอกว่า เราจะประทานพรให้เจ้าตามปรารถนา และในไม่นานหลังจากนั้นมาแล้วเนี่ยลุงก็ได้งาน เป็นที่ปรึกษาของบริษัทบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทใหญ่ นะครับ ที่มีเครื่องหมายการค้าเป็น รูปพญานาค แล้วก็มี รูปพญานาคเจ็ดเศียรนะครับ อยู่บนหน้าตึกใหญ่ของสำนักงานใหญ่อยู่ด้วยนะครับ โปรดเข้าใจนะ พญานาคนั้นเป็น พาหนะเป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์ นะครับ ลุงได้งานพิเศษทำนะ เป็นเวลาติดต่อกัน7 ปีช่วยให้ฐานะของลุง กระเตื้องขึ้นดีขึ้นไม่ขัดสน อย่างนี้แล้วเนี่ยท่านผู้ฟังทั้งหลายพอจะเชื่อได้บ้างหรือเปล่า ว่าที่ลุงนำมาเล่านะ ใน EP 01 02 เนี่ยเป็นเรื่องจริง นะครับ แล้วก็มีอีกหลายเรื่องซึ่ง ลุงก็เคย มีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับเรื่องพระนารายณ์นอกจากงานแล้วเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องของการขอบารมี ขอยืมศาสตราวุธคือจักรแก้วจากพระนารายณ์ในการกำราบ พวกอสุรกายพวกทูตผีปีศาจทำมาแล้ว สัพพยุทธการรบกับพวกทูตผีปีศาจหรือผีใหญ่ในป่าช้าใหญ่ๆทั้งหลายแหล่นะ ซึ่งมีอิทธิฤทธิ์มากนะครับ ลุงก็ทำมาแล้วนะครับ ก็ แต่ว่าไม่อยากทำอีกนะเพราะว่าตอนนี้วางมือหมดแล้วนะครับฉะนั้นแล้วผีใหญ่ผู้ทรงวิทยาคม นะผู้เรียนด้านไสยเวททั้งหลายอย่ามากลั่นแกล้งลุงนะ เพราะลุงวางมือหมดแล้ว <laughs> นะครับอย่ามาปล่อยของอะไรเข้ามาในตัวลุงนะ มันจะเป็นเวรเป็นกรรมกันต่อไปนะครับว่าลุงเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย ลุงไม่ได้โกรธถือโทษท่านไม่พยาบาทอาฆาตท่านนะแต่เมื่อลุงไม่พยาบาทอาฆาตท่านนะท่านจะรับกรรมเนี่ยเป็นร้อยเท่าพันทวีคูณในสิ่งที่ท่านทำกับลุงนะอย่าได้ทำอย่างนั้นเลย อย่ามีเวรมีกรรมต่อกันนะเพราะลุงจะ มุ่งตั้งอธิษฐานจิตขอไปทางธรรมะ จะไม่ยุ่งกับทางโลกแล้วนะ จึง ปล่อยคลิปพวกนี้ออกมาเพื่อจะให้เป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ต้องการที่จะ สละความทุกข์ทางโลกนะที่ท่านเข้าใจว่าสุขทางโลกลุงว่ามันเป็นทุกข์ เพราะว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับมันไม่จีรังยั่งยืน ลุงจะมุ่งเข้าหาทางธรรมะ เข้าไปสู่แดน นิพพานซึ่งเป็นแดนที่ไม่มีการเกิด ตายอีกต่อไปเป็นแดนเป็นภพที่ไม่มีในสารบบของกามภพไม่ว่าจะเป็นสวรรค์หรือพรหมชั้นใดๆก็ตามแต่ นิพพานเป็นแทรกอยู่ระหว่าง กามภพเหล่านั้น นะครับ ดังนั้นโปรดปลดปล่อยลุงไปนะ ท่านพี่ทั้งหลายแหล่ที่คอมเมนต์เหม็นหน้าลุงหรืออยากจะลองวิชากับลุงเนี่ยนะ โปรดเข้าใจว่าลุง ล้างมือในอ่างแล้ว <laughs> ทำนองนี้นะครับ ท่านอย่าทำอย่าเลยนะครับอย่าทำเลยต่างๆก็เคยมีนะเคยมีอวตารของพญามาลาธิราชนะเข้ามาคุยกับลุง นะครับ ท่านผู้นี้เป็นท่านที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการดูดพลังงาน ดูดบารมีดูดพลังงานของคู่สนทนานะ ก็มาเจอกับลุงเนี่ยถ้าลุงก็บอกท่านอย่างนี้บอกอย่าทำนะเพราะถ้าทำแล้วเนี่ยท่านจะต้องรับกรรม ถ้าท่านทำลุงก็ไม่มีความสามารถที่จะต่อต้านท่านได้อะแต่ว่า ลุงวางมือแล้วอะนะครับ ลุงไม่ได้ทำอะไรใครแล้วท่านทำลุงท่านต้องใช้ชดใช้กรรมเหล่านั้น ก็ จากคนที่เคยคอมเมนต์กันนะไม่ชอบกันนะปีนเกลียวกันนะก็กลายเป็นคนที่อยู่ใน ฝั่งเดียวกันคือลุงเนี่ยมีเพื่อนนะ ทั้งฝ่าย ฝ่ายขาวอ่ะฝ่ายขาวคือฝ่ายธรรมะนะครับแล้วก็ฝ่ายดำคือฝ่ายพญามาราธิราช ลุงไม่เอาทั้งนั้นนะทั้งบาปบุญคุณโทษนะครับ ลุงเป็นกลาง วางหมดแล้วนะครับวางสตราวุธทุกอย่างหมด ก็ขอให้ทุกท่านโปรดเข้าใจตามนี้อย่ามาเสกหนังควายเข้าท้องลุงเลย เดี๋ยวลุงจะตายเอา <laughs> ทำทองแล้วทรมานทรกรรมนะ เห็นใจคนแก่บ้างทีนี้ก็สำหรับท่านที่ ต้องการที่จะบรรลุ เป็นพระโสดาบันอริยบุคคลในชาติปัจจุบันนะซึ่งลุงต้องการมากเลยลุงไม่อายหรอกลุงบอกว่าต้องตั้งจิตอธิษฐานเลยว่าขอบรรลุเป็นพระโสดาบันอริยบุคคลชั้นต้นในชาติปัจจุบัน ท่านเห็นไหม นะ พระพุทธเจ้าตรงหน้าเรานะลุงตั้งสัจจะอธิษฐานแล้วนะแล้วก็ลุงก็ตั้งสัจจะอธิษฐานว่า ลุงตั้งมานานแล้วหลายปีแล้ว ว่าถ้าลุง ยังไม่บรรลุเป็นพระโสดาบันอริยบุคคลชั้นต้นนะขออย่าให้ลุงตายเลย ขอให้ลุงมีร่างกายแข็งแรง นะ มีค่าครองชีพเลี้ยงตัวเองได้ตามอัตภาพอย่าให้ลำบากมากในสภาวะเศรษฐกิจที่มันแรนแค้นฝืดเคืองนะ ขอให้ลุงและครอบครัวอยู่ได้จนกว่าลุงจะบรรลุเป็นพระโสดาบันอริยบุคคลชั้นต้น เราบรรลุเมื่อไหร่จะตายเมื่อไหร่ลุงก็ไม่ว่า นะเพราะว่าไม่อยากเกิดใหม่อีกแล้วก็บอกนะบอกลูกๆทุกคนให้เข้าใจตามนี้นะครับให้ละทางโลกหันมาทางธรรมเสียเพราะว่าในอนาคตอันเบื้องอันปัจจุบันเนี่ยก็รู้แล้วใช่ไหมว่าอากาศมันร้อนนะครับสภาวะจิตใจของคนเนี่ยมันก็ วิปริตเพี้ยนผิดเพี้ยนไปหมดคนไม่มีน้ำใจนะครับ คน ขี้อิจฉาริษยานะครับ คนตัดโอกาสการทำหมากินของคนอื่น คนเห็นแก่ตัว คนติดในโลกธรรมสี่ นะครับคิดแต่เรื่องของเงินเงินทองทองอะไรพวกนี้นะมันไม่น่าอยู่หรอกไม่ว่าจะเป็นประเทศนี้หรือประเทศไหน รอบโลกมันเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดเพราะว่าทรัพยากรขาดแคลนพลังงานประจุไฟฟ้าบวกเต็มไปเต็มจักรวาลเลยเนี่ยนะถ้าคนไม่ได้ศึกษาเรื่อง พฤติกรรมอย่างลุงเนี่ยคงไม่รู้หรอกแต่เรารู้อยู่ว่าพลังงานประจุไฟฟ้าบวกปลิวว่อนไปทั่วนะครับ ลุงก็เลยคิดว่า ไม่น่าที่จะ อยู่ในทางโลกอีกต่อไปนะครับเพราะเบื่อหน่ายเหลือเกิน ไอ้เครื่องไอ้สวรรค์ชั้นต้นที่สุดแล้วนะชั้นจาตุมาราชิกาเนี่ย เขาไม่มีหรอกนะความร้อนประเภทนี้แอร์ยังสู้ไม่ได้นะ 40 กว่ากับ50เนี่ยเขาไม่มีนะครับเขาอากาศเย็นสบายๆแสงสว่างก็ไม่จ้าขนาดต้องใส่แว่นกันแดดหรือติดฟิล์มกรองแสง นะครับ แสงแดดอยู่พอประมาณเป็นแสงแดดสีเหลืองอ่อนเงาไม่มีนะ ที่นี่มันมีเงาเหงื่อออกพักๆๆเลยนะกินน้ำเท่าไหร่ก็ออกเป็นเหงื่อหมดนะ ทั้งสกปรกทั้งเค็มทั้งมีกลิ่นอะไรพวกนี้ ไม่ไหวนะครับจะอยู่ทำไมในภพอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันเป็นกลียุคอ่ะลุงคิดว่าอย่างนั้นนะมันไม่น่าอยู่นะครับ ไปอยู่ในสวรรค์ชั้นจาตุมาริกาขั้นต่ำเป็นอย่างนั้นไปเถอะนะครับและทุกท่านเนี่ยที่มาฟังคลิปลุงเนี่ย ทำได้หมดนะเพราะคนที่มีบุญบารมีไม่ถึงเนี่ย ไม่ได้ฟังคลิปลุงหรอกเพราะอะไรมากเพราะหมั่นไส้อิจฉาริษยาหมั่นไส้ เป็นหนึ่งในนิวรณ์ห้าเครื่องกลางกั้นความสำเร็จเป็นน้ำทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะครับ ลุงปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่ลุงยังมีชีวิตยังหนุ่มนะปัจจุบันเนี่ยอายุ75ปีแล้วจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ลุงจะไปโกหกทำไมนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ลุงพูดเนี่ยถือว่าเป็นธรรมทานต้องการให้ทุกท่านเนี่ย ได้พบหนทาง ที่ประเสริฐที่สุดคือหนทางที่ไปสู่ความเป็นพระโสดาบันอริยบุคคลซึ่งก็ยืนยันโดย พระสุปฏิปันโนหลายท่านเช่นหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ดีต่างๆนะครับ ท่านก็บอกแล้วทำได้ไม่ใช่ของยากเย็นอะไรเพียงแต่ว่า ละ สังโยชน์3อย่างหยาบคือ1มีความมั่นคงในพระรัตนตรัยอันที่2มี ไม่มีศีลปตปรามาสไม่มีการละเมิดล่วงศีลนะครับทำตรงนี้เป็นต้นนะเชื่อในกฎแห่งกรรมอันที่3ลดละสักกายทิฏฐิซึ่งไม่จำเป็นต้องลดละให้หมดนะลดละได้เกือบหมดเนี่ยก็เป็นก้าวล่วงไปสู่ความเป็นพระโสดาบันอริยบุคคลชั้นต้นแล้วซึ่งจะเกิดไม่เกิน7ชาตินะและแต่ละชาติที่เกิดไม่ใช่อบายภูมินะครับถ้าปรารถนาที่จะไปเกิดใน ชั้นสวรรค์ซึ่งไม่ใช่โลกมนุษย์เนี่ยก็ทำได้และการปฏิบัติธรรมในชั้นสวรรค์เนี่ยนะครับชั้นตั้งแต่จาตุมหาราชิกาขึ้นไปเนี่ยทำได้ถ้าหากท่านมีพื้นฐานของพระ อภิธรรมติดตัวไปนะครับเป็นปัญญาเจสิกท่านก็สามารถจะไปต่อยอดได้นะครับลุงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเนี่ย ก้าวล่วงซึ่งความทุกข์อย่าไปสนใจเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการ ค้าขายหาทรัพย์นะหาเงินสร้างหลักฐานอะไรพวกนี้วุ่นวายทางโลกมันไม่จีรังยั่งยืน เราอยู่ได้ไม่เกิน100 ปีนะแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ย อะไรล่ะที่จะติดตัวไปได้ถ้าไม่ใช่อริยทรัพย์ อริยทรัพย์ก็คือความรู้ด้านพระอภิธรรมนั่นแหละนะครับที่จะติดตัวไป นำไปปฏิบัตินะครับ โอเคสวัสดีครับ